เอาพี่หลามมาได้ไงคะ บังเอิญเข้าไปดูในคลิปของพี่เบนซ์กับอาม่าค่ะ แล้วอาม่าเขาแนะนำว่าเกมเนี้ยเล่นแล้วสนุกแจกจริงเล่นจริงแจกจริงอย่างนี้ หนูก็เลยลองเข้าไปเล่นดูเพราะว่าเคยเล่นตู้ปลาของจริงมา พอเข้าไปเล่นแล้วมันก็เล่นไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็ได้จริงๆเล่นมาประมาณต้นเดือนเนี่ยค่ะ ต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย ประมาณวันที่สองที่สามเลย แล้วก็ส่งไปแค่ประมาณสามสิบเจ็ดชิ้น แล้วแบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้ค่ะ ก็ได้จริงๆ คืองงมากเลย <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะได้ คิดว่าเพื่อนเขาโทรมาแกล้ง คิดว่าแบบพวกพี่โทรมาอำว่า เอ้ยได้ เพราะว่าพี่เขาคุยกันคุยแบบว่าธรรมดามากเลยบอกน้องได้ iPhone <laughs> ก็เลยแบบตั้งสติได้โทรกลับไปถามทีมงานอีกทีว่าได้จริงหรือเปล่า
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบว่าดีใจด้วยได้ของด้วยมาแจก คือว่าคิดตอนแรกคิดว่าจะต้องไปเอาเองที่กรุงเทพ แต่ว่าอันนี้พี่แบบว่าลงทุนมาแจกถึงถึงโรงเกลือเลยก็เลยแบบอืมพี่ลงทุนกันมากเลยอะดีใจค่ะ Fishlord เล่นจริงแจกจริงเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะ